ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เราก็อยู่ในช่อง สุ่มแหลกนะครับทุกคนนะผมก็ วันนี้นะเราอยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเป็น อ่า ก็จะมีอ่านี้มาแจกเหมือนเดิมนะครับมี มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะเดี๋ยวรอดูเลยนะครับมาดูการสมัครกันก่อนนะครับสำหรับอันนี้นะทุกคนก็จะเป็นอันบนจะเป็น user นะครับผมอันตรง ข้างล่างสองช่องนะครับผมจะเป็น อันนี้นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นอ่ารหัสแล้วก็มีรหัสนะครับให้ใส่เหมือนกันเลย แล้วก็สมัครสมาชิกครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวนะผมสำหรับวันนี้นะพี่จะมา รีวิวไอ้พวกนี้นะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะดี ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับผมก็โอเคมาดูกันนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเติมโค้ดครับวิธีการเติมโค้ดก็ง่ายๆนะครับผมมาที่เติมโค้ดนะครับแล้วก็ใส่โค้ดใครอยากได้โค้ดนะผมใส่ตามพี่นะครับผม อ่ากดยืนยันแล้วก็แค่นี้ก็ได้นะครับทุกคนนะใครอยากได้ก็ จัดเลยครับผมอาจจะได้หนึ่งร้อยก็ได้นะเออเพราะว่าอันนี้มันเป็นแรนดอมนะทุกคนอาจได้ห้าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบร้อย นะผมก็แล้วแต่นะทุกคนแต่คนได้ร้อยนี่คือแบบดวงดวงดีมากเลยนะจริงๆนะครับก็สำหรับวิธีการเติมเงินก็จะเป็นการเติมเงินแบบซอง ของขวัญนะครับก็ใครที่อยากได้นะครับผมตามนี้เลยครับเป็นไอ้นี่เลยนะทุกคน อ่าใครที่เติมไม่เป็นนะผมก็มาดูวิดีโอแล้วก็น่าเติมเป็นแล้วมั้งทำตามนะครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวพี่จะไปเติมเป็นไอ้นี่นะทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเอาอันนี้ให้นะทุกคน เติม ROV ให้ดูนะวันนี้นะครับเป็นอ่าเป็นโค้ดนะเหมือนเป็น เหมือนเป็นบริการเติมพาร์ทเนาะแล้วก็ จะมีนี่ไงครับนี่ จะเป็นการเติมพาร์ทอันนี้ให้ใส่ ไอ ดี ของของเราที่จะที่จะเติมลงไปนะทุกคนก็คือ ไอ ดี มันจะเข้าไปอยู่ในอ่ะไอ skin น่ะ มันจะเข้าไปอยู่ใน ไอ ดี นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะเติมนาคอสนี่แหละนะครับไป เดี๋ยวไปเติมเงินก่อนนะตอนนี้มีอยู่ห้าบาท ไปเติมเงินแป๊บหนึ่งครับทุกคนนะ โอเคทุกคนครับตอนนี้พี่ก็เติมไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมทุกคนนะนี่ เลย นี่ครับผมทุกคน โอเคเติมเดี๋ยวไปส่งกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะเดี๋ยวไปนี่กันเลยครับไปเอ่อเติมพาร์ทกันเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเอานาคอสอนิเมะนะทุกคนก็จะมี skin อนิเมะหลาย skin เลยทุกคน นี่ครับดู อาซึนะก็มีร้านมวยไทยก็มีทุกคน โอเค งบเท่านี้นะผมก็อันนี้เป็น ไอ ดี นะทุกคนก็ใส่ไปเลยนะผมก็เดี๋ยวพี่จะใส่ ไอ ดี ของพี่นะทุกคน อืม โอเค รหัสผ่าน โอเค ก็ชื่อในเกมแล้วก็ อ่า ชื่อผู้ใช้ในเกมแล้วก็รหัสผ่านนะทุกคน ก็พอใส่เสร็จแล้วนะผมก็ ใส่ให้ถูกนะ ทุกคนใส่ให้ถูกนะ ถ้าใส่ไม่ถูกก็อดนะครับ ทุกคน อืมไม่เข้าก็แล้วแต่ ก็ไม่รู้จะไงนะทุกคนก็ ใส่นะครับผมไป กดปึ๊บเรียบร้อยครับสำเร็จครับ ก็เนี่ยครับผมเดี๋ยวรอทำสถานะนะครับผมกำลังทำรายการนะครับ ทุกคน นี่ครับสถานะกำลังทำรายการนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ถ้าทำเสร็จแล้วผมมันจะขึ้นว่าสำเร็จนะครับ ทุกคน โอเค ไป โอเคครับทุกคนนะผมก็สำเร็จเรียบร้อยนะทุกคนนี่ครับผมกำลัง ทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในไอดีกันดีกว่าครับว่า มันมีอะไรบ้างมันได้หรือปะจริงๆหรือเปล่านะทุกคนไปดูในไอดีกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะพี่ก็อยู่ในไอดีเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับ ได้ skin มาจริงๆนะทุกคนนะเป็น skin นาคอสนะ โคตรเจ๋งนะทุกคนดูดิโคตรสวยอ่ะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ skin แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเด้อก็ลองไปสุ่มกันดูนะทุกคน นี่ครับมันได้จริงๆนะทุกคน เดี๋ยวผมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเล่นเกมก่อนละกันเนาะ บ๊ายบาย